การอ่านหนังสือนะคะสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยมีความสำคัญมาก นอกจากหนังสือจะช่วยให้เด็กๆฉลาดแล้ว พัฒนาความฉลาดทางด้านสติปัญญาแล้วเนี่ยเรื่องของอารมณ์และจิตใจก็มีความสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่เลือกหนังสือนิทานให้กับลูก ต้องการที่จะบ่มเพาะหรือว่าต้องการที่จะปลูกฝังลูกเรื่องไหน ก็ให้เลือกให้ถูกทาง แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือให้ลูกๆฟังด้วยนะคะ วันหนึ่งสัก5นาทีถึง10นาทีก่อนนอน นอกจากจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของลูกแล้วก็ยังจะเป็นการที่ช่วยกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ความรักความอบอุ่นภายในครอบครัวด้วยค่ะ มาเป็นครอบครัวตัวหนังสือกันนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการครอบครัวตัวหนังสือทางสถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิออกอากาศพร้อมวิทยุคลื่นประชาธิปไตย 92.25 เมกะเฮิรตซ์กับปองเรืองศักดิ์ปิ่นประทีปรายการที่จะมาชวนให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่านมามีความสุขร่วมกันในโลกของหนังสือใช้เวลาร่วมกันในการสร้างช่วงเวลาให้มีค่าด้วยหนังสือเล่มเล็กๆเป็นสะพานแห่งความรู้คู่สะพานแห่งความรัก วันนี้ต่อเนื่องกันมาเป็นวันที่ 7 ที่หลายคนจดจ่อรอฟังเพราะว่าที่ผ่านไป 6 ครั้งแล้วเนี่ยยังไม่โดนตัว เราจะมาคุยกันต่อเรื่องของการสังเกตพฤติกรรมของตัวเราเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้อยู่ตามลักษณะของตัวเราเองกับศาสตร์นพลักษ์กับพี่นุ้ยจันเพ็ญชูประภาวานสวัสดีครับพี่นุ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
จริงๆแล้วไม่เบื่อนะพอนพลักษ์เนี่ย
<laughs>
ทำให้เวลาที่มาฟังนพลักษ์แล้วเรามีความรู้สึกว่าได้กลับไปทวนนะ
ค่ะ
คือทวนตัวเราแล้วทวนคนใกล้ๆตัวและทำให้เข้าใจคนมากขึ้น
ค่ะใช่ อืม
ทั้งๆที่มันเหมือนปองทิ้งไปนานนะ
อืม
มันเหมือนกับเราเลยไปพอรู้อยู่บ้าง
ไม่ได้ทิ้งหรอก จะทิ้งตัวเองได้ยังไง
ไม่หมายถึงมองคนอื่นไงเราก็เพ่งที่เราแต่ครั้งนี้นะพี่นุ้ยมันชัดเจนมาก
ทิ้งไม่ได้ อ๋อ <laughs>
เอาเดี๋ยวก่อนนะปองบอกปองชัดเจนมากก่อนคือว่าตอนนี้เนี่ยทำงานหนักมากเพราะว่าต้องไปต่างจังหวัดเกือบทุกวันจังหวัดต่อจังหวัดเสียชีวิตไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะ
แบบ แบบว่า
รู้
<laughs> ยิ่งกว่าเดินสายใช่ไหม
ใช่ก็มันตอบคำถามชัด
<laughs> ยิ่งกว่าก๊อตอีกยิ่งกว่าก๊อต
เจ๊เอาให้มันสมสมัยหน่อยสิแกง
<laughs> ค่ะ
ส้มอะไรอย่างนั้นมาก๊อต
อ๋อ แหมยุคของเราที่จริงก๊อตนี่ก็รุ่นหลานนะ
ไม่ พอเดินทางต่างจังหวัดทำให้เรารู้สึกว่าบางทีนะในความเป็นลักษณะของเราเนี่ยพอมีสถานการณ์บางสถานการณ์แล้วมันชัดๆเนาะ
ค่ะว่า
เนี่ยอย่างที่ปองบอกกันพี่นุ้ย เสียชีวิตไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ <laughs> คือว่า
<laughs>
พรีตัว
แน่นอนแน่นอนเราไม่ทิ้งตัวเราเองหรอก
มัน ทวนก่อนพี่นุ้ยเพราะมันมาต้อง6แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันลักษณ์ที่7โดยชื่อลักษณ์และดูล่อแหลมเล็กๆชื่อลักษณ์ว่าผู้พิถีพิถันในการเสพวงเล็บ
วงเล็บสุข
สุข
ค่ะ
ลักษณ์ที่ 1
มีอีกชื่อหนึ่งนักผจญภัย
เอ๊ะอ๋อดูมันขัดกันเนาะนักผจญใจดูพูดเหรอ
ไม่ขัดไม่ขัดเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวฟังแล้วก็รู้ว่าทำไม
เดี๋ยวทวนก่อนพี่นุ้ยเดี๋ยวหลงลืมเพราะว่าอายุมากแล้วลืมง่าย
ค่ะ
1 ลักษณ์ที่ 1
หนึ่งก็คนเนียบนะคะก็จะใส่ใจเรื่องความถูกต้องมาตรฐานความเป็นระเบียบ ความรับผิดชอบจริยธรรม
ซึ่งผมมักจะอยู่ห่าง2
<laughs> สองผู้ให้นะใส่ใจ
ผู้ให้
ให้คนอยากให้คนอื่นรักคนรอบตัวรักด้วยกันให้ความช่วยเหลือ
ปองมักจะท
ตอบสนองอย่างจริงจัง
ำรักนี้อยู่บ้าง
<laughs> ค่ะ
3
สามก็เธอนั่นแหละ <laughs> นักแสดงหรือผู้ใฝ่สำเร็จ
เดี๋ยวพี่ดุ้ยพูดเวลาพูดเอาผู้ใส่สำเร็จก่อนดีกว่าเพราะนักแสดงแล้วดูแบบ
นะคะ ใฝ่สำเร็จ เอาเหมือนกันเพราะถ้าท่านแสดงไม่เก่งจะไม่สำเร็จ <laughs>
อ๋อเหรอ 4
สี่ก็เป็นคนโศกซึ้งนะ
เราก็เป็นว่ะ
คนที่ลงลึกในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่เปรียบเทียบรู้สึกมันต้องการอะไรที่พิเศษ
แต่มันมีคีย์หนึ่งที่เขาอะไรนะผู้โศกซึ้งเนี่ยเขามีความลึกซึ้งในอะไรอะ
แล้วรู้ ในอารมณ์ในความ
มากอะ
มากแล้วก็รู้สึกว่ามันอะไรมันบางอย่างหายไปในชีวิตหาไม่เจอสิ่งที่มีอยู่ก็เหมือนไม่ใช่
ก็คงเป็นแบบว่า <laughs> ผู้ที่ค้นหา
<laughs> สิ่งที่อยู่ไกลๆมันดูเหมือนใช่นะมันพอใกล้ตัวมันก็ไม่ใช่ละ
นะพอใกล้เข้า อ่ะเบอร์5บ้าเหอ
ผู้สังเกตนะคะนักสังเกตนะก็เป็นคนที่เก่งในการค้นข้อมูลแบบลึกซึ้งแบบลึกๆแล้วก็จะมีโลกส่วนตัวสูงชอบมีพื้นที่ส่วนตัว
เวลาทำงานด้วยมีเบอร์5 นี่ดี
เวลาส่วนตัวแล้วก็พลังงานส่วนตัว
งั้นเบอร์5นี่ต้องไปฉีดยาอยู่บ่อยๆเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ค่อยแชร์เรื่องส่วนตัวกับคนอื่นนะคะ
เจ๊เบอร์5เนี่ยต้องไปฉีดยาบ่อยๆเพราะว่ากัดแล้วเราเป็นบาดทะยัก
ไปทำอะไร <laughs> ไม่เป็นหรอก <laughs>
เบอร์6 ครั้งที่แล้ว
เบอร์หกเป็นนักปุจฉาก็เป็นนักคิดที่สนใจ
อีคิวซัง
เรื่องความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตมากเพราะนั้นก็มันมีทักษะในการสังเกตเรื่องร้ายๆดี
แต่กลุ่มนี้ดีนะเพราะว่าเวลาไปไหนเอาไปด้วย
เอาไปด้วยปลอดภัยปลอดภัย
เราจะได้ปลอดภัย <laughs> คือเราจะได้มีหลังอิงความปลอดภัย
<coughs> ชอบความสม่ำเสมอไม่ชอบที่จะเปลี่ยนอะไรง่ายๆเปลี่ยนแผนบ่อยๆโดยไม่บอกแล้วก็ไว้ใจคนยาก
มันก็จะเป็นสอง part ตลอดเนาะคนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะใช่
part หนึ่งคือ part ของข้อจำกัด
จุดดีจุดเก่งของเรา
อันหนึ่งเป็นจุดเก่งอันที่สองเป็นข้อจำกัดที่ถ้าเราเข้าใจได้เนี่ย
มันข้อจำกัด
ก็บ้านไม่แตก อันนี้คือเป้าหมายของเรานะที่เวลา
<laughs> ตัวเราเองก่อนนะตัวเราไม่แตก
บ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยู่กันแล้วไม่เคารพในสิ่งที่ตัวแต่ละคนเป็นเนี่ยนะไม่ว่ารักไหนก็บ้านแตก
ใช่ฮะ
มันก็เป็นเบื้องต้นที่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เรียนรู้กันและกันมากๆเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่
ยอมรับแล้วก็ให้อภัยกันได้ง่ายกว่า
เพราะสิ่งที่เราอยู่กันไม่ได้เพราะเรามีความคาดหวังกับคนอื่นว่าเขาน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแล้วก็ต้องตามใจฉันหน่อยหรือฉันก็ตามใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
บางคนอาจจะถือดีเนาะว่าตัวนี้ทำมาหาให้กินแล้วทำไมไม่เป็นดั่งใจ
ยิ่งมีลูกนะก็ไปตั้งความหวังกับลูกว่าอยากให้ลูกเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ต้องรู้ว่าลูกก็มีความเป็นเฉพาะตัวของตัวเอง
แต่ผมว่าแฉลบไปนะเกือบทุกลักษณ์พ่อแม่บางครั้งจะมี part นี้ไหม
มีทุกคนแหละมีความคาดหวัง
คือแบบเหมือนกับเราคาดหวังกับลูกอะ
แล้วก็มันจะมีความต่างที่บางทีพ่อแม่รับลูกไม่ได้ อย่างเช่นพ่อแม่ที่ชอบสงบอะ แต่เด็กมันจะมีความแบบโอ้ยซุกซนวุ่นวายบางคนก็แรงเยอะเนี่ยพ่อแม่บางคน
เออเออ เออเออ
สู้แรงต้องว่าสู้แรงลูกไม่ไหวนะ บางคนจะเลี้ยงแบบเด็กบางคนจะเลี้ยงยาก อย่างพี่เดี๋ยวยังไม่เดี๋ยวไม่ถึงพี่นะแต่พี่เป็นคนที่เด็กเป็นเด็กเลี้ยงยากเพราะว่าแรงเยอะพ่อแม่ไม่ค่อยชอบ
เออ แต่ว่า
เพราะว่า
แต่เจ๊เรา
แบบว่าพ่อแม่ก็อยากนอนแล้ว
ทำตัวเสมอ
เราก็ยัง <laughs> เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้า
เบอร์นี้รอนะ ทำตัวเสมอเสพยาบ้าเป็นภักษาหารคือจะไม่ต้องทำอะไรตลอดเวลา
<laughs> ค่ะ
มาเจ็ดก่อน
7
ล่อแหลมมาก ผู้พิถีพิถันในการเสพความสุข
ค่ะ
อีตรงความสุขเนี่ยอีตอนเขียนเล่มแรกตอนแรกมันไม่มีเนาะ
อ่า
ตอนแรกเนี่ยเป็นคำจำกัดความว่า ลักษณ์ที่7ก็คือผู้พิถีพิถันในการเสพ พี่นุ้ยตีความก่อน
ก็มันอยู่ที่วิธีคิดของเขาในการความเชื่อของเขาเกี่ยวกับโลกก็คือเขารู้สึกว่าโลกนี่มันมีเรื่องน่าตื่นเต้นสวยงามเรื่องอะไรใหม่ๆเยอะเรื่องอะไรที่สนุกเยอะเขาไม่ชอบที่จะอยู่ที่เดิมซ้ำๆอยู่ในข้อจำกัด
เอ้า ชีวิตน่าจะดีเนาะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา
เพราะฉะนั้นมันจะแสวงหาของใหม่อยู่เรื่อยนี่แหละคือพิถีพิถันในการเสพนะยกตัวอย่างให้ฟังก็มีน้องคนหนึ่งขออนุญาตเขายกตัวอย่างเลยนะยกตัวอย่างบ่อยผู้ชาย
เขาไม่รู้หรอก
<laughs> เขาทำงานด้วยกันเขาก็ลักษณ์เจ็ดนะคะเป็นผู้เนี่ยนักผจญภัยชอบมากเลยเรื่องที่ใหม่ๆแปลกๆแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาชอบเนี่ยชิม กับก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
<laughs> มันชอบกินก๋วยเตี๋ยว
เราเลือกชอบแปลกด้วยนะ
แล้วก็บ้านอยู่เขากินจะชิมทุกอย่างแหละแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวชอบเป็นพิเศษก็บ้านอยู่ดอนเมืองขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ไม่ได้ขับรถเนาะ
พระเจ้า
ท่านก็เขาก็ชิมก๋วยเตี๋ยวทุกร้านตั้งแต่อนุสาวรีย์ชัยถึงดอนเมืองรู้หมดก๋วยเตี๋ยวร้านไหนรสชาติเป็นอย่างไรแล้วถามว่าจะกลับไปกินร้านเก่าไหมถ้าอร่อยก็ไป
เจ้าไม่ได้ช่วย
ที่เหลือไม่ไป คือชิมแล้วแล้วกันก็รู้รส
โอ้เขาน่าจะมาทำเขาน่าจะมาทำแบบอะไรแนะนำอาหารเนาะ
ก็ไม่ใช่อย่างเดียวนะก็ไม่ใช่เรื่องเฉพาะอาหารแต่ว่าอย่างอื่นด้วยเช่นไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็มักจะไปหาที่ใหม่ๆเที่ยว
เอาผมรู้แล้วน่ะคนที่โพสต์กระทู้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่องเบอร์ 7
<laughs> แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าที่เก่าไปไหมไปถ้ามันดีแล้วก็ไม่ต้องมีแผนแต่ชอบวางแผนนะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเบอร์6ที่มันจะต้องไปตามแผนแต่ถ้าเผื่อเห็นอันนอกทางมันน่าสนใจ
ยืดหยุ่นได้บ้าง
น่าสนใจไปเลยอาจจะไม่ได้ตรงกับที่อยากไปเลย
อาจจะเป็นคนที่มีกรอบคือวางเอาไว้แต่พอไปปุ๊บเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างหรือช่องทางบางทางที่เอ๊ะแหละดูน่าสนใจกว่าอาจจะบิดไปได้
ถ้าเห็นว่าสนุกไปได้แล้วไม่ได้ยึดติดเลยก็ไม่ชอบเลยถ้ามาวางแผนสตริกว่าต้องอย่างนี้ไปนี่
แต่ก็มีกรอบในการทำ
ก็มีก็ต้องมีบ้างก็คือเขาก็วางเขาจะเป็นคนชอบวางแผนเพราะว่าแต่การวางแผนของเขานั้นเพื่อสนุกเพื่อ ปลีกพ้น
เสพความสุขจริงๆ
ปลีกพ้นจากความข้อจำกัดเพราะฉะนั้นอะไรถ้าจะให้มาทำอะไรตามระเบียบทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยทนไม่ได้ แล้วถ้าให้ทำงานรูทีนทุกวันเนี่ยเหมือนเดิมทุกวันเนี่ยนะอยู่ไม่ได้นานหรอกเดี๋ยวก็ไป
เออเออเออ คนอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานอะไรอ่ะ
ก็ทำได้แหละถ้าเกิดเขาจำเป็นต้องอยู่ทำงานที่นั่นมันไปไหนไม่รอดเนี่ยก็หาวิธีทำงาน หาเรื่องใหม่มาทำ
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นบางทีก็เราจะเรียกเขาว่าคนที่มีหมื่นโครงการล้านโปรเจกต์โปรเจกต์เยอะมากในหัว
อ่า
มันจะเป็นเรื่องความคิดนะคะ
โอ้แต่ว่าไปอาจจะเป็นความทุกข์ของคนลักษณ์ที่เจ็ดจริงๆเนาะที่จะต้องทำอะไรแบบตอกบัตรและทำเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมใช่แต่เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเนี่ยมันสนุกกว่าคือสิ่งที่เขาคิดจินตนาการเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะคิดอะไรก็ได้นี่คนเราใช่ไหมคิดไปไกลถึงนู่นจักรวาลไหนๆก็ไปได้ทั้งนั้นอย่างนี้ถ้าเกิดให้เขาอยู่ในข้อจำกัดเนี่ยมันอึดอัดมาก
คนกลุ่มนี้บางรู้เลยว่าคนกลุ่มนี้ทำงาน
มันมีความทุกข์เยอะ
แบบ เขาเรียกอะไรอะแบบอะไหล่รถยนต์อะที่ทุกวันจะต้องหยิบจับอันนี้ใส่หยิบจับใส่อย่างเงี้ยน่าคงจะอกแตกตาย
เขาก็หาวิธีทำได้เขาก็อาจจะเปลี่ยนกระบวนการไงไม่ใช่ว่า1
อ๋อเหรอ
2 3แต่ทีนี้พอไปทำงานโรงงานแล้วมันยากเพราะมันถูกจำกัดด้วย
เออ
QC ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาพอสมควรแต่เขาก็คงมีวิธีของเขาว่าก็ทำไปมือก็ทำไปแต่หัวไม่ได้อยู่กับงานก็อาจจะไปจินตนาการเรื่องอื่นเพราะความสุขที่จริงแล้วความสุขของคนลักษณ์เจ็ดอยู่ที่จินตนาการ
อ่าอ่า
ได้คิดเรื่องใหม่
เขาเป็นจินตนาการแบบฟุ้งไหมพี่นุ้ยแบบจินตนาการเสร็จแล้วเนี่ยเขาเดินตามฝันและจินตนาการของเขาไหมหรือว่า
ไม่เลย
ฝันทิ้งฝันขว้าง
ไม่ใช่ฝันที่หมายว่าคือเขาคือจินตนาการทุกอย่างมันน่าสนใจแต่เราก็ไม่มีสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างจริงไหม
อ๋อแต่ว่าไปนะเขาก็มีความสุขนะเพราะบองเชื่ออย่างหนึ่งนะพี่นุ้ยว่าคนเรานี่นะบางทีความฝันและจินตนาการมันหล่อเลี้ยงชีวิตได้เหมือนกันนะ
ก็ใช่เพราะว่าเขาก็คิดว่าทำจริงๆแล้วพอไปทำแล้วมันมีปัญหา
กูไม่เอาดีกว่าเว้ย
มันมีปัญหาเมื่อมันมีปัญหามันก็กลายเป็นข้อจำกัดซึ่งเป็นสิ่งที่คนเจ็ดไม่ชอบ
อ่า อ่าอ่า
นะ
หมายถึง
ไม่ชอบถ้ามันมีข้อจำกัดคือมันทำตามฝันไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
แล้วความสำเร็จก็ไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญในชีวิต
แล้วสิ่งถ้าสมมุติว่าพอไปเจอความฝันที่เขาเห็น ว่าความจริงเนี่ยมันไม่เป็นไปตามความฝันเพราะมันมีเงื่อนไขเยอะมากอะไรเยอะมากเนี่ยสิ่งที่เขาทำณขณะนั้นคือเปลี่ยนทันทีหรือว่า
ก็แล้วแต่เงื่อนไขถ้าเกิดมีคนอื่นเอาไปทำต่อได้ก็ส่งไป คือถ้าเขาเป็น หัวหน้างานเขาก็อาจจะชิงงานให้กับลูกน้องไปทำ
ให้เด็ก แล้วถ้าเกิดว่าในส่วนที่เขาต้องทำต่อเนี่ยเขาสามารถที่จะออกจากวงจรนั้นเลยไหม
ถ้าทำต่อเขาก็จะหาวิธีเขาก็หาวิธีซิกแซก คือมันมี ทางหลากหลายที่จะไปอ่ะ
อ่าอ่า
ก็อาจจะบอกว่าไม่ต้องไปตามเป้าหรอกแต่ว่างานนี้มันมีอุปสรรคก็หาวิธีอื่น แต่เป้าไม่ได้เรื่องสำคัญเพราะว่าไม่ใช่ประเด็นของเขา
อ่าอ่า
อันนี้มันอยู่ที่ว่าความสุขอยู่ที่ไหน
แต่ถ้าเกิดว่าเขามีเป้าเรามีเป้าร่วมกันที่ชัดเจนน่ะแต่วิธีการพอเดินไปแล้วมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีการแล้วยังเป็นเป้าเดิมอย่างเงี้ยคนอย่างนี้มีไหมของเบอร์เจ็ดเนี่ยมีไหม
ก็มี แต่ว่าไม่ได้เป้าไม่ใช่เรื่องสำคัญไงคะแต่ถามว่าไปถึงได้ไหมไปถึงได้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะบอกเลยว่างานอย่าใช้เวลายาว
อ่าอ่า
ถ้าเป็นงานที่ต้องต่อเนื่องยาวนานเป็นปีๆโดยที่ต้องอยู่ในกระบวนการเดิมเนี่ยเขาอยู่ลำบาก
อาจจะอึดอัด
มันความรู้สึกสนุกมันไม่มีเมื่อไม่สนุกแล้วมันไม่อยากทำ
อย่างจุดเด่นๆที่พี่นุ้ยพูดมานะลักษณ์ที่7นะครับเรื่องพิถีพิถันในการเสพวงเล็บสุขเนี่ย ที่พี่นุ้ยเจอมาเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างอะเด่นๆที่เช่นความสุขของคนกลุ่มนี้เช่นอะไรบ้าง
ก็
เช่นมีกินหนึ่งนะ
ประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่ในเรื่อง
ทุกอย่าง ก็เที่ยวมีโปรเจกต์แม้แต่เรื่องเรียนนะเขาก็อาจจะไม่ได้เรียนอะไรเป็นหลักเป็นฐานก็เรียนพอรู้ก็เหมือนเป็ดอะเขาบอก
อ้าวเรียน
คนเบอร์เจ็ดนะเหมือนเป็ดไม่ได้อยากรู้มากขอให้แค่พอรู้แล้วก็สนุกกับมันถ้ายังสนุกอยู่ก็ทำ
นี่ถ้าเกิดว่า
ถ้าไม่สนุกก็ไม่ทำแล้ว
ในระบบโรงเรียนแล้วเขาเป็นเด็กนักเรียนที่เราบอกว่าเราพูดกันเสมอนะครับกับ6ลักษณ์ที่ผ่านมาก็คือว่าเล็กๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนัก
ค่ะ
เบอร์นี้ชัดไหม
อาจยากหน่อยเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าช่วงวัยรุ่นเนี่ยมีเด็กวัยรุ่นจำนวนมากคิดว่าตัวเองเป็นลักษณ์เจ็ดเพราะว่าความสนุกมันมีเยอะเนื่องจากมันเป็นอารมณ์
อ๋อแต่โดยวัยนะ
ของวัยรุ่นที่ชอบสนุกแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องลักษณะทั่วไปในเชิงพฤติกรรมแต่ถามว่าจริงๆแล้วเขาเชื่อไหมว่าโลกเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่สำหรับคนอื่นที่ไม่ใช่เบอร์เจ็ด แต่เบอร์เจ็ดเนี่ยมันมีความเชื่ออยู่ว่าโลกเนี่ยมันมีประสบการณ์เยอะมันทำไมต้องไปฝังอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่เดี๋ยวมันก็หมดความสนใจไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะทำถามว่าตามความฝันเขาอาจจะคิดโปรเจกต์นู่นนี่เนี่ยสัก100โปรเจกต์เนี่ยทำได้สัก30ก็พอใจแล้วล่ะสำหรับเขาเอง
ให้ได้มีบ้าง
ก็เท่านั้นเอง
นี่
แล้วก็ที่สำคัญคืออย่ายาวอย่าใช้เวลานาน อย่าต้องมีข้อผูกพันนาน นี่ก็ไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นว่าเราก็ถามเขาเอ๊ะแล้วมีแฟนเนี่ยได้ไหมคนเดียวบอกได้ไม่มีปัญหา
อ้าวแล้วมันก็ต้อง
ถ้าเขายังรู้สึกว่ามันมีความแปลกใหม่อยู่เพราะฉะนั้น
แม่คนคนหนึ่งมันจะไปหาความแปลกใหม่อะไรได้ทุกวัน
<laughs> แหมมีก็อยู่บ้านก็เปลี่ยนกระถางต้นไม้อะไร
บางวันผูกคอซองบางวันแต่งเป็นพาณิชย์อย่างนั้นเหรอ
ก็ <laughs> ประมาณนั้นคือต้องมีเรื่องปรุงแต่งบ้างอะนะอันนี้ถ้าเผื่อใครเป็นแฟนก็อาจจะรู้แต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้เรียกร้องขนาดนั้นเพราะตัวเขาเองเขาสามารถที่จะหาวิธีคิด คือเปลี่ยนคือคนเดิมอะแต่เขาหาวิธีคิดแบบใหม่เกี่ยวกับคนที่อยู่กับเขาได้
เอาอย่างน้อยวะคนที่ได้แฟนเบอร์7อย่างน้อยให้เปลี่ยนสีรูททุกวัน
<laughs>
ทาปากให้ได้ลุ้นทุกวัน
ค่ะ
ไม่พี่นุ้ยบองกำลังย้อนไปเนี่ยเพราะบองคิดว่า เดี๋ยวสับสนเลยนะเนี่ยเพราะว่าพอเล็กๆเนี่ยเด็กมันมีความอดทนในการเล่น น้อยมากกับในบางเรื่องไม่สามารถบอกได้เพราะพี่นุ้ยบอกขนาดวัยรุ่นเองบางทียังดูยากเลย
ค่ะ ไม่ได้เบอร์เจ็ดดูยาก
เพราะเด็กเองเนี่ย เวลาเขาจะเล่นของเนี่ยทุกลักษณ์เป็นเหมือนกันที่เขาจะมีช่วงระยะเวลาในการสนใจเด็กเนาะมันจะสั้น
ค่ะเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่
แต่ว่าแม้แต่ในช่วงเด็กเล็กเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างอยู่นะสมมติว่าเรามีเด็กอยู่ในห้องเรียน20-30คนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า คุณครูจัดกิจกรรมอันเดียวกันเนี่ยแต่เด็กก็จะมีวิธีเล่นไม่เหมือนกัน ตรงนี้อาจจะต้องใช้ กระบวนการสังเกตนิดหน่อย
อ่า
แล้วเด็กจำนวนหนึ่งอาจจะชอบที่จะปลีกตัว อย่างเช่นเบอร์5 อย่างเงี้ยลักษณ์ 5ก็ชอบไปนั่งเล่นเองถอดไอ้ของเล่นอะไรเด็ก7ก็จะชอบวิ่งกับคนอื่นเพราะชอบอยู่กับคนอื่นชอบเล่นกับคนอื่น
แล้วคิดเอง อ๋ออ๋อ อันนี้เป็นเงื่อนไขใหม่ว่าเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งที่ปองเพิ่งรู้ว่า
เขามันยังสนุกอยู่
เออเงื่อน
แต่ถ้าเพื่อนกลุ่มนี้เล่นไม่สนุกไม่เอาละ
ก็ เออเจ็ดนี่สังคมเหมือนกันเนาะ
สังคม
อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเพื่อนเยอะเบอร์7สังเพื่อนเยอะแต่ว่าถามว่าเพื่อนจะปีแบบเดียวกันไม่มีเพื่อนก็จะเป็นแล้วแต่สนใจเรื่องอะไร
อ่า ก็มันเหมือนกับรักอะไรพี่นุ้ยที่แบบว่าเขาจะมีไปตามกลุ่ม
นะ ก็เลยเบอร์3ไง
<laughs>
<laughs> เพียงแต่ว่าถามว่าเบอร์3เนี่ยเราคบเพื่อนเพื่ออะไรมันคบเพื่อนตามเป้าหมายแต่เบอร์7ไม่ใช่คบเพื่อนตามความสนุก ถ้ากลุ่มนี้ไปสนุกเรื่องนี้ก็ไป
อ่า ใช่สมมติอีกคน
กลุ่มนี้ไปสนุกเรื่องนี้ก็ไป
ที่เจ๊บอกน้องคนที่ยกเป็นตัวอย่างถ้าเขาสนใจการชิมลิ้มรสอีกกลุ่มนี้จะไปได้ดีกับอีพวกที่สนใจชิมด้วยกันเนาะ
อืม อืมอ่า <laughs> แต่อย่างอื่นเขาก็ไปนะงานใหม่ๆเขาก็ชอบ
ใช่ แต่บางคนไม่อาจจะไม่ชอบชิมแต่บางคนชอบเที่ยว
อืมใช่
คนนี้ก็ไปกับกลุ่มที่เที่ยวได้สนุกสนาน
ค่ะเขาก็จะมีเพื่อนหลายกลุ่มเพื่อนเยอะ
เขาเป็นคนสร้างสีสันไหม
เท่าที่เคยเห็นนะส่วนใหญ่จะบอกแล้วเป็นคนชอบพูดสนุกชอบเล่าเรื่องสนุก เรื่องอะไรที่เป็นปัญหาใครจะมานั่งเศร้าเนี่ยไม่ได้เกิน5 นาทีเขาต้องเปลี่ยนเรื่องเขาต้องเปลี่ยนเรื่องเพราะว่า
เขาไม่เอาแล้วใช่ไหม แต่อย่างว่านี่ไง เพื่อวิธีพิถันในการเสพความสุข
มันบีบคั้นใช่ มันรู้สึกว่าพอมันมีความทุกข์เนี่ยมันทนอยู่ไม่ได้มันเป็นความอึดอัดภายในนะแต่ถามว่าเขาเคยไหมอกหักไหมพรุ่งนี้แป๊บเดียวอกหักเดี๋ยวมันก็มาสนุกใหม่ละ
อ้าว นั่นแสดงว่าเป็นคนที่ไม่จมจอมไม่เหมือนเบอร์สี่เนาะ
ถามว่ายังเศร้าอยู่ไหมเศร้าแต่ความคิดมันถูกหันเหไปมันใช้วิธีเบี่ยงเบน
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ไม่เผชิญปัญหาด้วย
แล้วมีไหมเวลาแวบกลับมาเป็นตัวตนแล้วเอาอีกอย่างนี้
อ๋อเป็น ก็มันมีลูกศรเชื่อมกับเบอร์4อยู่ความเศร้าก็มี
อ๋อเออปอกำลังเทียบกับเบอร์สี่ว่าความเศร้าเนี่ยก็มีความสุขกับการ
มี แต่ว่าไม่นานเพราะว่าวิธีคิดที่เป็นหลักอยู่มันคือเรื่องของความสนุกเรื่องของจินตนาการที่มีความสุข
อ่าอ่าอ่า นั่นแสดงว่าพื้นจริตของเขาเนี่ยก็คือความสนุกสนานความสุข
เขาแสวงหา แบบเต็มที่เลยอะนะบางคนจะเห็นเลยแบบว่า
อ่า
แม้ว่ามันเป็นพวกที่ใช้พลังงานความคิดเยอะที่มันมีเรื่องความกลัวนะ ตัวเขาเองก็มีความกลัวถามว่าเนื่องจากเขาอยู่ข้างเบอร์6ใช่ไหมเบอร์6ก็มีความกลัวเรื่องอะไรแต่ไอ้ความ
อ่าฮะ อ่า
สนใจเรื่องความสุขสนุกมันมีมากกว่าความกลัว
มันก็สามารถเบี่ยง
เบี่ยงไปได้แล้วมันก็หาวิธีไปสนุกของมันนะแต่ถ้าเผื่อว่าบางคนถ้าเกิดอาจจะใกล้เบอร์6หน่อยคือมีปีกเยอะหน่อยก็ระมัดระวังขึ้นแต่ก็ไม่มีทางหลุดจากความรู้สึกของตัวเองที่มันต้องการของใหม่ของแปลกแล้วเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำงานเนี่ยเราอย่าไปบอกเขาว่า1
จากความกลัวมาสนุกได้ อ่าพอแวบกลับมากลัวอีก อ่า
2 3 4 5 6 7 8 9 10คือกระบวนการนี้ต้องปล่อยให้เขาทำเอง
อ่า
เพราะว่าเขาจะบอกว่าถ้ามาเกิดขีดจำกัดเนี้ยว่าคุณทำนี้นะ1 ถึง 10เนี่ยตามนี้เลยนะเขาไม่ทำอ่ะ
อ่าอ่า
เขาต้องข้าม1ไป3 3ไป2 2ไป8
แต่สุดท้ายไปถึง10
ก็ถึงก็บอกไม่รู้
<laughs> ถ้ามีอะไรมาเบี่ยงเบน
แต่อย่ามาจำกัดอย่ามาจำกัดคือถ้าถูกจำกัดเมื่อไหร่จะรู้สึกทันทีว่ามันอึดอัดแล้วมันจะไม่ชอบที่ไม่สนุกที่จะทำงาน
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้าพูดถึงพี่นุ้ยเท่าที่ดูมาเนี่ยอายุสักเท่าไหร่อ่ะที่พอจะเริ่มเห็นเขาว่าเขาเป็นเบอร์นี้
ถ้าแยกจากช่วงอายุวัยรุ่นเนี่ยนะก็ สัก
ทำงานแล้วไหม
20ประมาณ20 21จะเห็น
ก็จะเริ่มเป็นวัยทำงานตอนต้นๆเลยเนาะ
จะเริ่มรู้แล้วว่า ถ้าพอเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยไอ้ความที่อยากมีความสนุกแบบวัยรุ่นมันก็จะเริ่มหมดไปทีนี้ตัวตนมันก็จะแสดงมากขึ้นทีนี้ถ้าเรายังสนุกอยู่มันก็เป็นไปได้ว่าพื้นความรู้สึกตัวเองมันยังเป็นเรื่องของการที่เราอยากเสพสุขมากกว่านะคะทีนี้มันก็ประเด็นใหญ่ก็คือว่ามันไม่เคยอยู่กับอะไรได้นานเหมือนคนสมาธิสั้นนะ
อ่า
แต่มันไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องสมาธิสั้นเป็นประเด็นเรื่องความสนใจมันมีเยอะหลากหลาย แล้วมันก็เห็นทุกเรื่องมันเป็นน่าสนใจหมดมันไม่มีอะไรแล้วยิ่งถ้าไปซ้ำแล้วมันไม่ชอบ
รอบตัวมันสนใจไปหมด อ่า อ่า
มันก็หาวิธีเปลี่ยนเรา
แต่ที่ว่าไปเขาน่าสนใจนะพี่นุ้ยคนเบอร์7นี่น่าสนใจตรงที่ว่า เวลาที่เขาเจออะไรรอบตัวหรือรอบกายของเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วไม่ทิ้ง
ค่ะ
พอสนใจปุ๊บเขาจะพยายามทำ เขามีไหมประเภททำหลายๆครั้งในอย่างเดียวกัน
นี่ไม่จำเป็นต้องทำนะเพราะความสุขอยู่ที่ความคิด
อ้าว
อยู่ที่ได้จินตนาการก็ถึงบอกไง
แค่คิดก็สุขแล้ว
คิดสมมติว่าคิดโครงการใช่ไหมจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย คิด100ทำได้สัก30ก็พอใจแล้ว
อ๋ออีทิ้งไป70ก็ไม่รู้สึก
ทำไม่ได้สนุกเท่าคิดแม้แต่เที่ยว ถ้าถามคนลักษณ์เจ็ดจริงๆว่า
อ๋อ
ไปเที่ยวจริงๆกับการที่ตอนที่คิดว่าจะไปเที่ยวเนี่ยแล้ววางแผนจะไปเที่ยวอันไหนสนุกกว่ากันตอนคิดสนุกกว่า
เออพอพี่นุ้ยพูดอย่างนี้นึกออกอ่ะเพราะว่าอีตอนวางแผนไม่มีอุปสรรค
ใช่แต่พอไปถึงเนี่ยเดี๋ยวนู่นก็ไม่มีนี่มันก็มีปัญหา
เออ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 
<laughs> มันไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดหรืออะไรเงี้ยเห็นในรูปมันสวยจริงแต่ไปถึงเวลาก็งั้นๆอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วความสุขมันอยู่ที่จินตนาการอยู่ที่ความคิดของเรา
อ่า ดูฟุ้งๆไหม
มันก็ฟุ้งอยู่แล้วฟุ้งอยู่ตลอดเพราะมันคิดตลอดเวลาคิดหาเรื่องสนุกตลอด
แต่ว่าไปนะเขาก็มีความสุขของเขาเนาะในมุมของเขา
ก็มัน
แต่คีย์สำคัญ
สุขเพราะปรุงต่างหากมันไม่ได้สุขจริงหรอก
เออ คีย์สำคัญอย่างพี่นุ้ยบอกเนี่ยก็คนบางคนโดยเฉพาะลักษณ์ที่ผู้พิถีพิถันในการเสพลักษณ์ที่7เนี่ยนะเขาอยู่กับตัวเองเขาก็สุขได้เนาะกับการคิดของเขาไป
มันก็ไปเรื่อยไงก็อย่างที่มีผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งก็เป็นระดับ
หาลานลงไม่เจอ
หัวหน้าองค์กรใหญ่เหมือนกันนะก็เป็นระดับผู้จัดการฝ่ายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเวลาเขาประชุมเนี่ยเขาเป็นเบอร์7นะโครงการเยอะคิดเยอะคิดอะไรให้ลูกน้องทำมาเยอะ <laughs> เวลาประชุมเนี่ยแม้แต่เขาเป็นประธานที่ประชุมเนี่ยเขารู้เลยว่าความคิดเขาไม่ได้อยู่กับการประชุม
อ๋อ อ่า
ได้อยู่อย่างมาก5 นาทีแล้วก็ไปเรื่องอื่น
อ๋ออันนี้ก็ยาก
แล้วมันก็ต้องรีบดึงกลับมามันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยต่อเนื่องเวลาประชุม
อ่าอ่าอ่า เออบางคนถ้าเขาไม่จิตที่เขาไม่เข้มพอที่จะกระตุกกลับนี่นะฟุ้งเลยเนาะเดี๋ยวมาต่อกันช่วงที่2กับ ลักษณ์ที่ 7 ผู้พิถีพิถันในการเสพหรืออะไรนะ
นักผจญภัย
นักผจญภัยระหว่างรอช่วงที่ 2 ของรายการจิบน้ำแร่ TPI ซึ่งวันนี้พี่นุ้ยสั่งการแล้ว เดี๋ยวในรถของเรา
ยังไม่ได้ชิมเลย
จะมีน้ำแร่ TPI จิบระหว่างการเดินทาง รอในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ สักครู่